ใครยังไม่เคยลอง มิราเคิลครีม เอาไปลอง เห็นไหมเนื้อครีมคือแบบ คือจะบอกว่ามันเข้มข้นมากนะคะทุกคน เห็นกระปุกจิ๋วๆอย่างเงี้ย อัดแน่นไปด้วยสารสกัดทั้งหมด 9 ชนิด นำเข้าทุกตัวนะคะ คือเนื้อครีมทุกคนดูสิ มันเข้มข้นมากนะคะ มันดูเข้มข้นอ่ะ คือมันเห็นเลยว่าเข้มข้น แต่ขอโทษนะ เวลาที่เราลงหน้า มันจะไม่หนักหน้านะคะ เนื้อครีมไม่หนักนะคะ เนื้อครีมเบามาก แล้วก็เวลาที่เราทาลงไปเงี้ย เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมเลยนะคะ พี่จะใช้ก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้านะคะ ใช้หลังจากที่ลงเซรั่มนัชชา เห็นไหม ผิวเราจะรู้สึกเลยว่ามันแบบชุ่มชื่น แล้วก็รูขุมขนแบบกระชับ เนื้อมันก็จะแบบแน่นๆแน่นๆ มือคือมันให้ความรู้สึกแบบผิวหน้าตึงกระชับจริงๆนะคะ อันเนี้ย ราคาน่ารักสุดๆ 290 บาท ทุกคนสังเกตไหมว่าเนี่ยรอยสิวที่มันขึ้นช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยฝั่งเนี้ยมันเริ่มหายไปละ ฝั่งนี้ก็เริ่มหายไปละ เหลือแต่แค่บริเวณนี้ เพราะว่ามันเป็นก้อนไขมันที่มาขึ้นแบบซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนอ่ะ มันก็เลยแบบเป็นจุดใหม่ที่เพิ่งขึ้นมา แต่พอมันอยู่ในบริเวณเดียวกันดิฉันก็แบบโปะปะมากนะคะ คือมันก็เหมือนแบบไม่หายสักทีนะคะ แต่พอจับเรียบอย่างเงี้ยหายแล้วนะ เพราะว่ามันดันไขมันออกมาทีละจุดทีละจุดนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะกระทิ้งแค่รอยแดงรอยดำนะคะ แต่เราบำรุงไปเรื่อยๆด้วยเซรั่มนัชชาแล้วก็ครีมมิราเคิลนะคะ เดี๋ยวมันก็จะจางลงนะ เห็นไหม เห็นปลายจมูกเนี่ย ตอนนี้หายสนิทละ เห็นไหม ก่อนหน้านี้ที่มันมีช่วงที่แบบเป็นแมสก่อนที่มันจะขึ้นแบบเป็นตัวที่เป็นสิวเลยนะ ที่ไม่ใช่เกี่ยวกับสิวแมสอะ เนี่ย สิวแมสมันจะขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตอนนี้คืออีบริเวณอื่นๆเนี่ยหายหมดแล้วนะคะ เหลือได้แค่นี้ที่มันเป็นจุดซ้ำซากนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองนะ อีตรงนี้ไม่ใช่สิวนะ ยุงกัด <laughs> ผิวแบบนี้แหละค่ะ 44 แล้วนะคะ